ทรทัศท์ยี่ห้อ LG แต่ว่าบอดี้บอดี้ถ่ยอันรุ่นมันห้เบิงเพราะว่าไข่ฟ้าน้ำมันเรียบร้อยแล้วจังค่อยออกกล้องมามาถ่ายแต่ว่าอันลูกค้าแจ้งว่าอาการจอมืดว่าสันเปิดบอดด้สวีกเพย์ว่าสัน แต่ว่าเคยกวดเบิ่งลาสวิกมันก็อโเพีมีแต่ว่าสิ่งงายมาแลวเสี่ยวดอกไฟมาคอมใส่ทีซีสามร้อยเลยว่ามันมีไฟหงสงว่างบ่ถ้ามีไฟหงสว่างก็แสดงว่าวงจรไฟสามร้อยวงจรบิดดโอดบิดดี ไฟหงก่แสดงว่ามีไฟสามร้อยมาเป็นสิ่งบ่งบอกว่าสวิทปิดเปิดยังดีอยู่สิมวัดเบิงขาอิมิเตอร์และวก็ขาโคเล็กเตอร์ของฮอเอาว่ามันสอดบ่ถ้าขึ้นทั้งสองข้างแปลว่าสอดแล้วขึ้นง่ายเบิงสลับขาวัด ขึ้นเอาซอดต่อไปกระจีทอดออกมาทอดมาแล้วสีวัตรไฟไฟลอยเบิงวงาามีไฟลอยมาบ่ ถ้ามีไฟล้อยมาก็หาขอเอาตัวไม่มาใส่ตอนนี้ถอดออกมาให้มันเร็วก่อน กระโดยากอยู่ได้มันมันคุงมันต้องได้โทดออกทั้งแผงแผงระบายความห้อนนี่เลย Hey, ออกมาแล้ว mm hmm. จะมาวาดเบิ้งมามันจะขึ้นจะขาโอ้ oh, สอดแน่นอนขาได้ก็ขึ้นหมดเลยขึ้นหมดทุกขาสามขาได้ขึ้นหมดเลยสอดแน่นอน วันนี้สิมาวัดอ่าระหว่างอิมเมตเตอร์กับคอลเลกเตอร์ใหม่ขึ้นข้างมาขึ้นข้างแปลว,ว่าบทสัตพรา้ว่าสิตายฮอตัวเดียวนี่ถ้าตายแต่ฮอตัวเดียวนี่เป็น คือว่าง่ายเครื่องนี้สมาวัดไฟเบรงไฟร้อยว่ามันมีมาบออาเสียบปักวัดบุมีบุมีไฟลอยมาวัดที่ขวซีกับบุมี วัดที่หัวได้โอดกับโมีคลายประจุีก่อน C มีอ่ามีไฟสามร้อยก่อสแสดงว่าวงจรวงจรพักใจไฟบริเวียรมันเพยอยู่ที่วงจรพักใจไฟ บัดเบิงไฟมาเลี้ยงไอซีซีวิซิ่งก็มีไปสามร้อยกโวลตบันนี้สิมาบัดเบิงไฟสตาร์ทก็มีมาพันผ่าน,า,นอาอีกตัวหนึ่งมันมีเดียวโอดแยกมาต่างหากข้ามามาตัวหนึ่งได้สามสิบเก้าโวลต์ วัดอยู่ที่ขาสตาร์ทก็มี39วัดอยู่ที่บริเวณขาของไดโอดก็มี39แต่ว่าวัดอยู่ที่หัวของเซนเนอร์มี0โวลต์ขึ้นมาแมนไอซีไอซีอ่าเบอร์อย่างกะไะ น่าจะเมน S T A R เบอร์ยังก็ยังบ่งหูถ,ถอดมาเบิ่งก่อน I C I C S T A R ตัวนี้น่าจะตายละอันนี้เดาเอาดรกว,วะ ถอนออกมาแล้วสีหาตัวใหม่มาใส่มันมันกระถอนยากอยู่เลยมันน่าจะคาอันเดือยที่มันมีกิบเอยียงไงเนะี่ยออกมาละเบ เบอร์มันยังกนละ่ w ะดาบ5นยูหกห้้ซอจะได้อกตัวใหม่มาใส่ก่อนยำตัวก่าก่อนจุดนักคอมเมนบริเวณที่ไฟแบ็ก แล้วก็โมแบงซีวิตซิ่งคาเดคานามักจะหลวมมักจะเล่าบางทีนี่ก็ไปซอก ตัวไม้มา,มาแต่กรบโบได้ตัวไม้ดอกทอดมาจากแผ่นอื่นมันจะเป็นเบอร์ดัมยูหกห้าห้าหกคิดว่ามันน่าจะแทนกันได้เลยนะอันเก่านี่ลงท้ายด้วยห้าสี่ตัวไม้นี่ห้าหกลองใส่เบิ่งว่ามันสะได้หรือบ่ได้คิดว่ามันต้องได้ถ้าหากว่าไอ อ่าไอซีโตที่เอามาใหม่นี้มันบบตายได้เลยถ้ามันตายก็จะได้ซอกตัวไม่ใหม่ยูที่ห้านอะไรที่เข,ขาขายยู่ีห้านอะไรมาใส่ถ้าหากว่าใส่ตัวนี้ไปแล้วไฟไฟล่อยบออกซีวิซิงอ่าไอซีซีิซิงตัวนี้ บริ็ดเวียกก็ไปว่าเมื่อนี้บ่แล้วเพราะว่าจะต้องได้ออกไปซื้ออะไรเอาจอด มันคุ้งค่อนข้างจะหันยาก ต้องได้อคอยจอดจอดไว้หลายขาชิดติดกันอเอาทิเนื้อมาพัดอนามัยมันสะอาดถ้าว่า ห้อยจอดที่เขาจอดติดกันเราก็จะได้เห็นไงวัดบึงไปลอยว่ามีมาบ่ วัดที่จุดขาคอลเลกเตอร์ของของตันสเตอร์ฮอรเลยโอ้มีมาได้ร้อยสิบแปดโวลต์ร้อยสิบหกร้อยสิบห้าแปลว่าไฟร้อยมีมา เสีดอกไฟมาคอมเางว่าดอกไฟหงบ่หรือว่าถ้ามีแห้งดันว่าไปร้อยกับบได้หมายเพราะว่ามันจะเป็นร้อยแท่เอาดอกไฟมาคอมใส่ไ้ร้อยสิบโวลที่ว่าผ่าน วันนี้ก็จะมีแต่ว่เสียาตั้งชิตเตอร์ตัวใหม่มาใส่แต่ก่อนที่จะหาเอาตั้งชิตเตอร์ตัวใหม่มาใส่ก่อนได้ยามบึงซีดัมเปอร์ก่อนบางทีฮอเอาตาย ก็มีส่วนที่ซีดิมเปอร์ตัวนี้มันแห้งมันแห้งคาคามันรุดไม่เบิดมีเลขอยางไงนี่อ๋ออยู่เบื้องนี้มันเลขอยังไงนี้เลขหกเลขสามหรือว่าเลขแปดอะต่อข้างกลาง เอาเป็นว่า6แล้วก็เลขสองทางไทยมันก็จะหนาจะเมนประมาณ6นาโน,โนประมาณนี้นี่วัดเบิงมันได้ได้เท่าไหร่าได้6จะ4นาโนแสดงว่าซเดมเปอร์ตัวนี้ยังดีอยู่ กีนีใส่ก็ใส่บกเขามันคาตะกลัวต้องดีดูดออกซะก่อนสิวัดเบึงสัญญาณฮอว่ามันมีมาบ่า พกโดรามีมันจะขึ้นเป็นสองโวลต์สองโวลต์ a อไปหาเบอร์เก่าอันโบมีอยู่ในห้างน,นี่มันโบมีโบมีเวลาออกไปซื้อคือว่ามันน่าจะใส่กันได้เลยนี่สองซีเก้าเก้า เบื้งในดัตซีเดอสองีเก้มันมีอยู่6แอมส่วนว่า6กศูเก้ามนี่มีแต่5แอมป์สองซีเในแอมปลายก็น่าจะใส่ได้ที่ใส่ทั้งเก่ามาขามันพัดกายปีนเบื้องเอา จะต้องเบ็ดขายมันเบ็ดขายมันน้อยํำของเก่ามันอ่ะน่าจะพอดีลแล้วแหละ คนเราเบอร์แต่มันก็มันก็น่าจะใส่ได้เพราะว่าไปเบิกในดัตซีดนี่มันมีเดอโอเดมเปอร์คือกันใส่ยากอยู่เดเนยะไปน้ำขามันใหญ่ตุ๊กเกกาขามันน้อยมันค่าจิบอันนี้มันลนะเอียดเ้า คาอื่นพอดบอสไซกิปปัดคาอัานคอนเลคเตอร์พาววอส์ไซเอออ้าวเปิดสิลองเปิดเบิงแล้วก็สิวัดไฟพร้อมว่ามันสียังถ้าหากว่าฮอเฮ็ดเวียกแล้วมันจะยังไฟรอยจะได้เท่าไหร่ nói siệt, đi nghe tiếng sảng phai đằng in là đẹp, cho cho na cho hùng lạ bừng, Bình... cứ nhang mượt mượt nọ, à, thấy ev lang lang, thấy ev lang lang. ต่อสายเอวไปกดเปิดบึงภาพเห็นภาพเห็นภาพเตวาสีเละเห็นภาพเตวาสีเละสีเปื้อนเอ้นาจะเปลี่ยนนองคอมเวเจนนี่ คือสิมันตจะแของเครื่องเขาม้างแปลงเองเราไปม้างอย่างละครเวอร์เจนไปม,ม้างละครเวอร์เจนมันบบเกี่ยวอย่างเลยก็ไฟบบเขา่าโหคุณใหญ่คุณู่หต้องเีนเอา้าวแล้วก็ามาเรียนกันแล้วก็เอาทรายหัดมาหัดไว้ก่อน,แ,อลน,นแล้วก็สีซอกอทเทปเคียนใส่ไฟมาพันมาอีกอหอบหนึ่ง,งนี่พันเรียบร้อยจังซีแหละ เอาเห็ดมือเดียวก็ยากมามาเปิดเบิงภาพอะมันจะเป็นอะไรสีสีงามปะภาพค่อยๆหงขึ้นมาเออสีก็ยังเหลือคือเก่า เบื้องขวายังเป็นสีเลอะแต่ว่าเบื้องซ้ายนี่มันสวยเงามสีเลอะข้างหนึ่งอันนี้ก็สงสัยซื้อได้ไหนะสงสัยยันไบแมันอ่าเทอร์อม,อม,อมิเตอร์ไอ้สีดำดำอยู่ทางทางทางกล้องนี่พืซซี่แมนขาดละนี่สงสัยซื้อได้ ชีเลอดน,นี่มันเทอมิเตอร์ขาดอะมิเตอร์มาวัดโอ้เบืองมมันขาดหรือบ่ขาดเบืงมาขาดมาขาด,ขาดโอ้ขาดอีลีบ่มีจัก โอมตัวนี้ได้ห0ารอยโอมขายครั้งหนึ่งได้ห0ารอยโอมเนี่ยเสาตัวนี้มาเปลี่ยนชัยคนละรุ่นเลยของเก้าสีดำของไม่สีขาวบัดเบงเหตุมือเดียวนี่มันละยากอ่าวัดใหม่ เนี่ยได้สามสิบเก้าโอห์มเบิ่งอีก้างหนึ่งได้จากโอห์มได้สาม k สาม เอตัวเก่าก่อนจะได้ใส่ตัวใหม่ว้าวตัวเก่าออกใส่ตัวใหม่บ่ได้เลยคนละสี่ก็ใส่ได้ วัดในวงจรเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงโอ้วัดในวงจรดได้40ิโอห์มอีก้างหนึ่งได้สามจุดเจ็ดเคอ้าวเปิดเบิ่งบบมีแล้วสีเลนอะหายแล้วสีเลือดสีเปื้อนบบมีละ เกิดจากเทอร์มิตเตอร์ขาดอ้าวโทรนี้เด้อวกมีอย่างไรลวแล,วแล้วล่ะแปลงที่สวยจนคำค่อยแรงเลยได้ไง